ออโต้สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก คลิปที่แล้ว ก็วันนี้ลูกค้ามา ก็ทำการติดตั้ง ในส่วนของที่ร้านจะก่อนติดตั้งจะต้อง ติดสติกเกอร์ ในเรื่องป้องกันสีให้กับลูกค้า ก็คือสิ่งที่ติดสติกเกอร์ก็ข้อดี เวลาเรา ติดยางหีบเพลง สามารถซีลให้ให้หนา ได้ทำให้แน่น ก็ไม่ให้เกิดรั่วซึม ก็คือผลพลอยได้ก็คือเวลาเราถอดหลังคาในอนาคต แล้ว ถอดยาง หีบเพลงออก แล้วก็แกะสติกเกอร์ออกมาสีก็ยัง สวยเหมือนเดิม ไม่ต้องไปซ่อมสีในเวลาขายต่อรถมือสองในอนาคต ก็คือเราเอกลักษณ์ของที่ร้านจะ ติดสติกเกอร์ ให้กับรถทุกคัน สติกเกอร์ไอ้นี้ซีลตรงมุม ส่วนใหญ่ถ้าไม่ซีลตรงนี้น้ำก็จะไหลเข้าเข้าด้านในได้ ซีลสติกเกอร์ แล้วก็ยึดน็อตฝังด้วยมุกตัวเมียเข้าไป ตัวนี้ก็จะทาจาระบี ยึดน็อตหกตัว ก็ นี่คือหลังคาที่ถ่ายจากคลิปที่แล้ว ก็คือมีความพร้อม ที่จะติดตั้ง ภายใน ก็ลูกค้า เพิ่มเติมในเรื่องตะแกรงแหลกเข้ามา ในกรณีของหลังนี้ นี่คือตะแกรงแหลกที่ต้องติดกับ บนหลังคา ก็คือเป็นแหลกตะแกรงใหม่ ไม่ใช่มือสอง คือมือสองไซส์นี้จะหายากหน่อย เดี๋ยวมาดู คลิปต่อไป หลังจาก ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ในใน ในคลิปนี้ก็คือ หลังคารุ่นซีรีส์แปดทึบข้าง สำหรับ Revo เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับ หลังจากติดตั้งบนรถเสร็จแล้ว สวัสดีครับ